กระเทินไงแก่ก็ไม่แก่อ่อนก็ไม่อ่อน
สวัสดีค่ะ มาปอกหน่อไม้นะคะ ของฝากจากแม่คำน้อยนะคะ
อะไรนะ สาอยู่ใบสักผ้าเลยจะอยู่อยู่ข้างปัญญาแบบ
ดู นี่ หน่อไม้สดๆนะคะเราต้องปอกนะคะ
เดี๋ยวก็จะไปโดมแล้วไปเที่ยวแล้วไม่ได้อยู่โดมแล้วเหรอ
แล้วก็ต้มนะคะ ไว้แกงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งนะคะ
ไปเฝ้าโดมแล้วเครื่องเสียงดัง
ถ้าเอาไว้นานมันจะแข็งนะคะ
เดี๋ยวองค์ปู่หายสิ
FC เราต้องรีบปอกเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้สดนะคะ
ไม่กลัวเครื่องเสียงหายกลัวองค์ปู่หาย
เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้สดนะคะ เป็นหน่อไม้สดเราต้องรีบปอกแล้วก็รีบต้มนะคะ ต้มแล้วก็จะได้แกงนะคะ
โอ้ยคัน งอกขึ้นนะคันในบ้านบิดลกให้กันน้อยเดียว
แกอย่าไปโลกแห้งโลกแห้งขั้นในภาษา
อ๋อรถก็มันขึ้นมาสั่นๆเนาะ
โอ้ยแห้งโลกแห้งขั้น
คันมาแล้ว
แห้งฟงแห้งขั้น หน่อไม้นะคะโอ้นะคุณแม่คำน้อยดีดีนะหาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยของฝากของตอน ทั้งผักดองนะคะ แม่เป็นคนขยันนะคะ บอกว่า ปลูกผักเองไปขายเอง แล้วบอกว่าถ้าหน้าเงาะหน้าทุเรียนนะคะ เขาบอกว่าเขาจะพาไปกินในสวนเลยนั่น หน่อไม้สดๆเลย แกงนะคะ อร่อยแน่ๆแม่ดาก็คงจะต้มไว้นะ ต้มไว้ให้ย่าที่หรือว่าปุ๊นะคะ แกงนะ
มีแต่คนอาหรับแหละแบบ
พักผ่อนแล้ว
ไปกับไปโดน
เดี๋ยวคอยสิไปอยู่เป็นหมู่แล้วก็ซะ
เออ
คอยปอกน้ำไม้แล้วก่อน
ทำจักหน่อยกับเมื่อละ3 โมง 3 โมง
ปอกน้ำไม้แล้วก่อนเด้อ แกงเนาะ แกงหน่อไม้สด
โอ้ แกงหน่อไม้สดก็แซ่บ เมื่อนั้นคนมาเอาอัน มาเอาอยู่เฮือนยาเนาะหน่อไม้อัด ไปแกงโอ้ยแซ่บว่าซั่น
อุ้ยขนาดมื้อนั่นนะอาแม่มแกงน่ะข้อยกินหมดผู้เดียวถ้วยหนึ่ง
ทำแม่นหน่อไม้สดเด้อแห้งแซ่บ หน่อไม้สด
นี่พอดีอันนั้นเนาะภาษานี่
ได้แล้ว
พอดีเฮาทุบเปาะๆน่ะนะ
แพง เออทุบเอาเดี๋ยวนี้ ซื้อเขาก็แพงเด้อยู่บันเยี่ยมก็ขายโลละ50 บาทโอ้ย
แจ้งอีหลีแหละ
แกง นี่ก็ได้เป็นหมอแล้วอันเกี่ยวปอกอยู่นะ
สองหม้อพุ่นแหละ แกงใส่นั่นใส่นี่นำ
โอ้ยอันนี้ก็แกะเพื่อสีแล้วค่ำพอดี
มาปอกซะกัน แกงได้สองหม้อพุ่นได้ภาษานี่นอนนี่ก็บ่แม่นว่ามันได้หน่อยเด้เฮาเหมือน
อืม
เอามาซอยนั่นน่ะ
มันหลายคน แต่ว่าแกงแต่เดียวบ่เบิดมันหลาย
บ่เบิดบ่เบิดแต่ว่ามันสิเบิด แกงหลายมันก็กินบ่เบิด
ยาชีละเอิ้นเรา
แต่เราจะบ่
<laughs> นั่งอยู่ นั่นละ ไปเป่าโดนก่อนเดี๋ยวปูสิเฮีย
เออเดี๋ ยวสิไปเป่าน้ำ
เออ ปูสิหาย ก็เอาไปนั่งก่อนญี่ปุ่นไทยอย่าบ้าน
เนาะ
พอได้กอดเหมือนกัน
เออเสียไปคุณ เออ ไปปอกอยู่ที่โดม FC มาจะได้เห็น หน่อไม้นี่เขารดน้ำหรือเปล่ามันถึงออก เขารดน้ำบ่มันจะออกเนาะ แกงแซ่บๆเนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้หน้านี้นะอร่อยมากนะ ส่วนลูกๆเขาก็จะไปขุดตามริมห้วยนะ ไม้ไผ่ป่า ช่วงนี้แหละช่วงมีนาเมษานี่แหละหน่อไม้ไผ่ป่าเริ่มออกนะ เริ่มออกก็จะไปขุดเอาหน่อนางดิน กอไหนที่มันออกแต่หัวปีมันก็จะออกก่อนนะคะ มันก็จะออกก่อน ผักเนาะ ใหม่เนี่ยสดมากเลย กรอบๆเลยเนี่ย แสดงว่าเขารดน้ำอยู่ได้เนี่ย
ไปหาเฮ็ดดอกเฮ็ดสวนแบบนี้อันนี้ก็ได้
โอ้ยแดดฮ้อนอยู่เฮ้ย
มานั่งเฝ้าอยู่ลงมาดิจะลืมปิดประตูเด้อ
ปอกหน่อไม้
แกน้องไม่กินไปแล้ว
เออ ได้เต็มกระมังมากไงนุ่นพี่น้อง